เมื่อวานทำช็อกโกแลตดูไบนะคะ ไม่ได้เรื่องครับ ได้เป็นช็อกโกแลตถั่วพิสตาชิโอแทน อืม นี่
ชิมกันเลยนะคะ รสชาติดีมาก
อื
ดาร์กช็อกโกแลต
มถั่ว
ข้างในมันถั่วค่ะ แล้วก็ออกหวานเค็มนิดหน่อย ปลายปลายลิ้นอร่อยเลย
เสียดายแป้งที่ทำเมื่อวานไหม้ครับ
สรุปทำเส้นคูนาฟ่าไม่สำเร็จนะคะ
อืม
แต่ก็ยังได้ช็อกโกแลตแสนอร่อยอยู่
อร่อย
เหมือนไอติมอะ feel เหมือนไอติมเลย
อืม
นี่จริงๆเราทำไอติมได้นะเนี่ย
ใช่
เอาช็อกโกแลต
อืม
ง่ายกว่านะ
ถึงจะไม่ได้ถั่ว ได้ช็อกโกแลตดูไบแต่ก็ยังได้ถั่วพิสตาชิโอนะคะ
ถั่วทิ้ง เกือบจะกลับมาได้
เกือบไหม้หมด อืม อืมอร่อย อร่อยเลย
ตั้งใจตีแป้งมาก แนนกับน้องดาวช่วยกันทำตั้งแต่สองทุ่ม นี่เอาเส้นลงกระทะแล้วเห็น เหมือนจะได้ขนาดนี้นะคะ ดูค่ะ ดูท่าดีค่ะ แง่เป็นไงล่ะ ผัดค่ะ ผัดแล้วเป็นไงคะ โอ้ เหลืองกำลังจะได้แล้วค่ะ คิดว่าน่าจะสำเร็จไหม
ช็อกโกแลตดูไบของฉัน
สรุป ไม่ครับ <laughs>
เกือบไม่ได้กินแล้ว
เอานะ อย่างน้อยก็ท่าดีทีไม่เหลวอย่างน้อยก็ได้กินนะคะ เสร็จแล้ว แช่ช่องฟรีซไว้หนึ่งวันแล้วก็มาชิมกันค่ะ
อืมอร่อย แบบช็อกโกแลตแท้ละลายมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ อย่างน้อยก็เป็นช็อกโกแลตถั่วพิสตาพิสตาชิโอ อืม อืม อืมอร่อยมากเลย Very good อืมช็อกโกแลตเลอะ งอมไปหมดเลย กินยังไงให้หมอมเหมือนหมา
อย่างน้อยก็ได้ลองทำนะคะ สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี บ๊าย